สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำวิธีการหาจุดเบรกเอาท์นะครับผมหรือว่าแนวต้านสุดท้ายนะครับผมซึ่งจะใช้ time frame 4 ชั่วโมงในการดูนะครับผมจุดประสงค์เพื่ออะไรนะครับ ก็คือเพื่อจะบ่งบอกว่าเทรนนะครับมีการเปลี่ยนหรือยังจุดไหนคือจุดยอมแพ้ที่ดีที่สุดนะครับว่าถ้าทะลุไปแล้วเทรนเปลี่ยนแน่นอนนะครับผม การหาเทรนหลักนะครับผมต้องใช้ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ เพื่อจะดูว่าเป็นเทรนขาขึ้นสมบูรณ์หรือว่าเทรนขาลงสมบูรณ์นะครับผมมี 2 วิธีการนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็เคยสอนวิธีการง่ายที่สุดนะครับผมไม่ต้องไปตีเส้นไม่ต้องไปหาอะไรละ ใช้แค่ตามองก็พอนะครับผมด้วยการมองเส้น EMA 2 เส้นนะครับ EMA เส้นสีเขียวผมใช้ EMA 40 นะครับ ตัดกับ EMA 80 ก็คือ EMA สีแดงนะครับ ตัดลง แปลว่าเทรนได้เปลี่ยนจากขาขึ้นมาเป็นขาลงแล้วนะครับผมถ้าตัดขึ้นนะครับ ก็แปลว่า เปลี่ยนจากขาลงนะครับ มาเป็นขาขึ้นเรียบร้อย อันนี้คือวิธีการดูง่ายๆเลยไม่ต้องทำอะไรละนะครับ ถ้าตัดขึ้นเท่ากับเทรนขาขึ้นตัดลงเท่ากับเทรนขาลงนะครับผมแต่ว่าวันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มเติมในการตีเส้นหายอดสวิงนะครับผมสวิงล่าสุด แล้วก็ สวิงก่อนหน้านะครับ จะมีคำสองคำนะสวิงล่าสุดกับสวิงก่อนหน้านะครับผมเพื่อหาจุดเบรกเอาท์นะครับผมเริ่มจากEMA ตัดลงเป็นเทรนขาลงใช่ไหมครับ พอตัดขึ้นนะครับ เป็นเทรนขาขึ้นนะครับผมอันนี้คือ สวิงนะครับ สวิงขึ้นสวิงลงแบบนี้นะครับ เนี่ยครับจากยอดลงมาเด้งขึ้น เด้งลง เด้งขึ้น เด้งลง แบบนี้เขาเรียกว่าสวิงนะครับผม ก็จะใช้ 2 เส้นนะครับ สมมุติว่าเรายังไม่เห็นกราฟในอนาคตนะ มาแบบนี้นะครับ เส้นล่างคือสวิงก่อนหน้านะครับ พอกราฟย่อลงมาปุ๊บก็กลายเป็นสวิงล่าสุดนะครับผม และถ้ากราฟเด้งขึ้นไปและ EMA ตัดขึ้น อันนี้ก็จะเริ่มมองเป็นเทรนขาขึ้นนะครับผม วิธีการเทรดเทรนขาขึ้นก็คือใช้กลยุทธ์ย่อ buy นะครับผมตราบใดที่เทรนยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่จะต้องมี new high เสมอนะครับผม เห็นไหมครับ พอเห็นสวิงนะครับ เห็นสวิงแล้วก็ดันขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นสวิงล่าสุดอันล่างก็ จะกลายเป็นสวิงก่อนหน้าอย่างเงี้ยครับผม เห็นไหมครับ พอเขาเด้งขึ้นแล้วก็เด้งลงนะครับ แล้วก็ขยับ นะครับ ก็ขยับนะครับ ตรงนี้ก็ สามารถมีมุมมองนะครับผม สมมุติว่าสถานการณ์มาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เราสามารถมีมุมมองว่าถ้าทะลุลงมานะครับ มีโอกาสที่จะเปลี่ยนเป็นเทรนขาลง และถ้า confirm ด้วย EMA ตัดลงปุ๊บ ก็เท่ากับว่าขา buy ก็ต้องยอมแพ้ ก็ต้องมาเปลี่ยนเป็นมองเป็นเทรนขาลงนะครับผมนะครับและยิ่งถ้าเขายังไม่ตัดสมมุติว่ายังไม่ตัดนะครับ แต่กราฟลงมาลงมาลงมาจนถึงแนวรับ ที่2นะครับผมก็คือยอดสวิงก่อนหน้าเห็นไหมครับความสำคัญของการตียอดสวิง2ยอดนะครับ ยอดสวิงล่าสุดกับยอดสวิงก่อนหน้า กรณีที่กราฟร่วงลงมานะครับ แต่ว่า EMA ยังไม่ตัดขึ้น เขาก็มีโอกาสที่จะเด้งขึ้นเด้งขึ้นจนทะลุนะครับ EMA ล่าสุดแล้วก็ขึ้นไปขึ้นไปได้นะครับผมตราบใดที่ EMA ยังไม่ตัดลงนะครับ ก็ยังมองขึ้นได้อยู่นะครับเห็นไหมครับ ความสำคัญของการตีเส้น ยอดสวิง2ยอดนะครับ คือยอดสวิงก่อนหน้ากับยอดสวิง ล่าสุดกับยอดสวิงก่อนหน้านะครับผมถ้า EMA ตัดกัน ก็ให้มองลงได้เลยนะครับ EMA ตัดลงมองลงได้เลย แล้วก็ถ้าทะลุ ยอดสวิง ก่อนหน้าก็แปลว่า ลงแบบชัดเจนนะครับผม นะครับเราก็จะไล่ไปนะครับ พอเห็นยอดสวิงที่กราฟมาแตะเส้น EMA ยิ่งแตะ EMA 2นะครับ คือ EMA สีแดงเนี่ยมันก็คือยอดสวิงเป็นแนวรับที่ดีนะครับ เนี่ยเราก็ยก ยอดสวิงขึ้นไปเรื่อยๆเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ กรณีที่มันใกล้กันเราก็ ยกข้างบนไปให้เป็นยอดสวิงก่อนหน้านะครับ พอมันเด้งขึ้นเห็นไหมครับ จากยอดสวิงก่อนหน้าก็จะกลายเป็นจากยอดสวิงล่าสุดก็กลายเป็นยอดสวิงก่อนหน้า ตรงนี้ก็จะกลายเป็นยอดสวิงล่าสุดเห็นไหมครับ breakout มันก็จะเหลือแค่นี้เองนะครับ เห็นไหมครับ จากเดิมที่ breakout เคยต่ำ breakout ก็จะยกสูงขึ้นเรื่อยๆ ยกสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนะครับ ถ้า EMA ตัดลงนะครับ มองลงนะครับ ถ้าทะลุ ยอดสวิงก่อนหน้าได้ก็คือลงแบบชัดเจนแล้วนะครับผม เห็นไหมครับ พอมันลงมาเราก็ยกขึ้นไปนะครับ เห็นไหมครับ การหา breakout มันก็จะเริ่ม ยกสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับผม กรณีแบบนี้ เดี๋ยวผมมาไล่ลงมาจนถึงเขาตัดลงไปเลยนะครับ กรณีแบบวิ่งมาเรื่อยๆวิ่งมาเรื่อยๆ อันนี้ยอดสวิง ล่าสุดแล้วก็กรณีที่เรายังไม่เห็นกราฟนะเราก็มองว่าตรงนี้คือยอดสวิง ล่าสุดนะครับ อันนี้คือยอดสวิงก่อนหน้าเห็นไหมครับ พอกราฟลงมาเห็นไหมครับ เนี่ย กราฟลงมาปุ๊บ EMA เขายังไม่ได้ตัดลงนะครับผมเราก็ยังมองตรงนี้เป็นแนวรับได้อยู่นะครับผม เห็นไหมครับ ยังไม่ทะลุ แนวรับก็คือยอดสวิงก่อนหน้านะครับผมก็ยังมอง buy ได้นะครับ เห็นไหมครับพอเขาทะลุแล้วนะครับแล้วก็ถูก confirm ด้วย EMA ตัดกันเห็นไหมครับก็ เราก็มองเป็นเทรนขาลงได้นะครับ หลักการขาลงก็เหมือนกันนะครับ นี่ก็จะกลายเป็นยอดสวิงล่าสุดเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น ยอดสวิงก่อนหน้า เป็นการ swap zone นะครับ พอลงมาอีกนะครับ ก็จะกลายมาเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่ ตรงนี้คือยอดสวิงก่อนล่าสุดแล้วนะครับ ถ้ากราฟเด้งขึ้นไปนะครับเด้งขึ้นไป แบบนี้แล้วลงมานะครับเพื่อนๆก็ ลากก็ตีเส้น จุดที่ ยอดเขาลงมาได้นะครับผม ก็สรุปนะครับก็คือว่าสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ตรงนี้คือยอดสวิงล่าสุดนะครับอันนี้ยอดสวิงก่อนหน้า นะครับกราฟสามารถเด้งขึ้นไปได้นะครับทะลุ แนวรับที่1ได้นะครับ มาจนถึงแนวรับที่2นะครับซึ่งปกติแล้วถ้าไม่ตีเส้นอะไรเลยนะครับการหาแนวรับที่1ก็คือเส้น EMA 1นะครับแนวรับที่2ก็คือ EMA 2นะครับผมแล้วก็เราก็เล่น sell ตบลงมานะครับถ้ากราฟเขาตัดขึ้นนะครับการ sell ของเราก็คือยอมแพ้ไปก็ต้องมามอง buy ด้วยการย่อ buy นะครับตอนนี้เทรนเป็นเทรนขาลงนะครับเราก็มองเป็นเด้ง sell นะครับเด้ง sell 1เด้ง sell 2เห็นไหมครับ ถ้ากราฟทะลุ เส้นนี้ก็คือยอดสวิงก่อนหน้านะครับแปลว่ามีโอกาสที่จะเป็นเทรนขาขึ้นนะครับและจะจำเป็นต้องถูก confirm ด้วย EMA ตัดขึ้นอันนี้คือจบละเทรนขาลงจบแล้วนะครับผม นะครับทีนี้มาดู ตัวอื่นบ้างนะครับ ยูโรนะครับ นี่ที่ผมตีไว้ก็คือจะมียอดสวิง ก่อนหน้านะครับข้างบนนะครับแล้วก็ยอดสวิงล่าสุดนะครับ การที่กราฟเด้งขึ้นมาที่เส้น EMA 1 และ EMA 2 เนี่ยเราก็สามารถเล่น sell ได้นะครับผมจะยอมแพ้ก็ต่อเมื่อมันทะลุ EMA 2ขอโทษครับมันทะลุเส้นยอดสวิงก่อนหน้านะครับผมแล้วก็ถูก confirm ด้วย EMA ตัดกันการเด้ง sell ของเรานะครับการมองเป็นเทรนขาลงของเราก็จะจบนะครับ ในเงินปอนด์นะครับ ก็จะมียอดสวิงล่าสุดแล้วก็ขึ้นไปเป็นยอดสวิงก่อนหน้านะครับผม ให้เท่านี้ก็ได้นะครับ ยอดสวิงก่อนหน้า ครับ เงินปอนด์นะครับ ออสเตรเลียต่อมาก็ออสเตรเลียนะครับยอดสวิงล่าสุดยอดสวิงก่อนหน้า เห็นไหมครับยอดสวิงล่าสุดยอดสวิงก่อนหน้าเห็นไหมครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสรุปนะครับวิธีการหาจุดเปลี่ยนเทรนนะครับง่ายๆก็คือใช้ EMA เลยนะครับ EMA เป็นแนวรับเส้นสีเขียวแนวรับที่1แนวรับที่2ถ้าตัดขึ้นแปลว่าขาลงยอมแพ้แล้วนะครับ หรือว่าการมองหายอดสวิงนะครับยอดสวิงก่อนหน้าและยอดสวิงก่อนหน้าและยอดสวิงล่าสุดนะครับผมในการเด้งเพื่อ sell นะครับผมสำหรับเทรนขาลงนะครับถ้าเป็นเทรนขาขึ้นก็คือย่อเพื่อ buy ก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับขอบคุณนะครับ